กรุงเทพ ลอนดอน เชียงใหม่ สบก๋าย
สักวันคุณอาจต้องติดต่อกับใครสักคนที่นั่น
บีสลัมปี มายศ เต้
ไกลแค่ไหน แปลกแค่ไหน ถ้าอยู่บนโลกนี้ เบาใจได้ว่าไม่มีอุปสรรคขวางกั้นการติดต่อ
เลโซโท น้ำโครมโครม ลูแบดียะ กูแบดียะ แบซิมีแล ลูตู วูรู ลู อูวากาดูกู
การสื่อสารแห่งประเทศไทย เครือข่ายทั่วไทย โยงใยทั่วโลก โลกถูกแบ่งเป็นส่วนๆ ด้วยความแตกต่างทางภาษา ความเชื่อ และเผ่าพันธุ์ แต่โลกต่อติดกันได้ เพราะการติดต่อสื่อสาร การสื่อสารแห่งประเทศไทย เชื่อมโยงเราไว้กับโลกด้วยเครือข่ายทันสมัยทุกรูปแบบ การสื่อสารแห่งประเทศไทย เครือข่ายทั่วไทย โยงใยทั่วโลก 15 ปีที่เทคโนโลยีทางการสื่อสารย่อโลกให้แคบลง 15 ปีที่การสื่อสารทำให้รู้เรื่องราวของโลกกว้างขึ้น 15 ปีที่การสื่อสารแห่งประเทศไทย ร่วมพัฒนาการสื่อสารของชาติเพื่อชาวไทยทุกคน